หนึ่งในผลงานล่าสุดของณเดชน์คูกิมิยะนะคะว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงคนนี้นะคะ ก็คือเรื่องใจขังเจ้านะคะ จากค่าย Good Feeling นะคะ โดยผู้กำกับคิงสมจริงนะคะ ที่จับพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างณเดชน์คูกิมิยะนะคะ
จ้ะ
มาประกบคู่กับนางเอกสาวสวยพายรินลดานะคะ เป็นครั้งแรกเรียกว่าเป็นการจัดเคมีใหม่นะคะ ผ่านละครแนวพีเรียดหวานเจี๊ยบ เป็นไงดูแค่จากภาพ
อืม
fitting ก็คือแบบว้าวมีความหวานละมุนตุ้นนะ นี่เรียกว่าน่าดูมากๆเลยนะคะ นี่แค่แบบเป็นแบบน้ำจิ้มนิดๆให้เห็นภาพ fitting กันนิดนึงเพราะเมื่อวานนี้เขาเพิ่ง fitting กันไปเนาะสำหรับเรื่องย่อนะคะของละครเรื่องใจขังเจ้านะคะ เป็นเรื่องราวของพันแสงนะคะ หรือขุนสุริยนต์หัสดีนะคะ ขุนศึกแห่งอโยธยา
อืม
ชายผู้ยอมแบกรับอวิชชา เพื่อโค่นอำนาจขุนนานช่อฉนนะคะ ไม่เกรงกลัวต่อศัตรูแต่ต้องแลกกับการไม่มีความรัก โอ๊ยทำไมเศร้าจัง แค่เริ่มรู้สึกเหมือนกลิ่นอายความเศร้าจะมาเหมือนจะขมปีอยู่นะ
อืมอืมอืม
แต่แล้วก็ ในส่วนแค่นี้ไม่พอนะคะ ยังมีในเรื่องของอย่างที่บอกไปว่ามีเรื่องของอวิชชานะคะ ย้อนเข้าตัวด้วยโอ้ยเรียกว่าแบบ น่าดูมาก แล้วก็ก่อนที่จะได้เจอกับแม่หญิงชวาลาน้องสาวของคู่อริที่ถูกส่งยัดเยียดมาให้แต่งงาน
อืม
นะคะ เพื่อทำลายพันแสงให้อวิชชาย้อนเข้าตัว แต่เนื้อแท้และความดีของเธอทำให้หัวใจของเขาต้องสั่นคลอน เป็นไง แค่พล็อตเรื่องก็น่าดูแล้วนะ ภาพ fitting ก็ชวนแบบ หวานอยู่ แต่ก็เชื่อว่าน่าจะมีความในส่วนของทั้งดราม่านะคะ มีความหวานแล้วก็แน่นอนเราเชื่อว่าคงไม่ได้ดราม่าแบบ 100% น่าจะมีแบบความแบบสนุกสนุกแบบตลกตลกนิดนึงต้องมาผสมแน่นอน
อืม
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เห็นแบบนี้นะเดชน์นะคะ ลงภาพคู่แบบ fitting กับน้องพายอะไรหมดแล้วนะคะ
จ้ะ
ยังไงก็ฝากแฟนๆติดตามกันด้วยเนาะกับแนวพีเรียดละครแนวพีเรียดนะคะ ของช่อง 3 รอติดตามกันเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ
เอองานนี้บอกเลยว่าแฟนคลับเบอร์หนึ่งอย่างน้องเจมส์มา
Okay.
ไม่พลาดแน่นอนนะคะนี
นั่นน่ะสิเป็นเคมีคู่ใหม่แต่เราก็ยังไม่เคยเห็นน้องสองคนเล่นเป็นแบบพระนางคู่กันจริงๆนะก็ถือว่าน่าสนเป็นเคมีที่เราต้องรอดูกัน
่ ใช่ใช่
แต่คิดว่าลงตัวอยู่แล้วแหละ ยิ่งมาใส่ชุดทงชุดไทยก็คือแบบ สวยสวยมากส่วนณเดชน์ก็คือก็หล่อมากเหมือนกันหุ่นดีมากเลยว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงอ่ะเดี๋ยวมารอติดตามกันนะจ๊ะ
<laughs> ค่ะ
Okay.